ทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว คนเดียวคนเดียว
คนเดียวเสียงให้ได้
คนเดียว คนเดียว
คู่12นี่อะไร
คู่12 4คู่4คู่6มันเลย
มีคู่อะไรมั้ง
มีทุกคู่ แต่ว่าคู่ที่มัน เขาถือว่าเป็นคอร์ดคู่ที่มันเพราะก็มีคู่3คู่5
เซเว่น
ทำเป็นเซเว่นดิ
โอ้ยยาก
ทำเป็นเซเว่นดิ
ใส่เซเว่นต้องมีสัก4 คน
ไหนพี่ลองเอา1กับ3ดู ผมเซเว่นยื คนเดียว
แป๊บนึง ต้องหาคนร้องลายหลักก่อน
เอา1เอา3
ลา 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 ก็เซเว่นอยู่นะ
หรือจะ major seven
โอ้ย
ลาจี จ
เดี๋ยว
ี
ลา
จี คนเดียว มันจะเหมือนเพี้ยนนะ
มันจะกลายเป็นเพี้ยน
เอา เซ ต้องมี7 คนเอ้ยมันต้องมี4 คน
4 คน คนหนึ่งคอยใส่เซเว่น
ก็เดี๋ยวเพลงก็ใส่เซเว่นกับ คู่ห้า พอคู่ห้าเสร็จปุ๊บก็เซเว่นตามมา
ตายเลย
ซ้อนกัน
เซเว่นไม่ได้
แบ่งเส้นเสียงเป็นสองเสียงออกสองช่อง ถ้าคนเรามีสามคอสามหัวเนาะ
โอ้ย
ไอ้เจ้าจะแบบมี3
สามกล่องเสียงนะ
กล่อง
ในคนเดียวนะ
แล้วก็โอ้มัน
ร้องคนเดียวตั้งวงเองเลย
แยกภาษายังไง
น้องก็สามหัวก็สามสมองไง ก็คือสามคนในร่างเดียวแหละ
ตายอ่ะตีกันตายอ่ะ
เสียงมีเสียงกลางเสียงต่ำเสียงสูงหรือยัง
ฝาแฝดที่ตัวติดกันแล้วมาร้องเพลงด้วยกันนะ
น่าจะมี
ร้องประสานเสียง ง่วงนอน
อีกรอบอีกรอบ
ฉันต้องการ คอร์ดเบสจับยังไงอะเวลาเล่น
ฮะ
เบส
มันก็จับไงมันคุม จับคุม
ตัวอะไรบ้างอะ โด
151
1 2 3 4 5
เฮ้ย 5อย่างนี้ดิไม่ใช่5เซมิดิ
5เนี่ยเหรอ
อืม
ย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลา